สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี FC ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุขคนนะครับ พี่น้องนะครับ มือกล้องช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน ตอนนี้อยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่บริเวณเลยวัดท่าสะแบงของพระอาจารย์ต้อมมานะครับ สถานที่เมื่อแรกนี้นะครับ เป็นการจัดเตรียมพิเศษเลยนะครับต้อนรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้อนรับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ มองเห็นนี่คือที่หน้านะครับเจ้าของที่เพิ่นพึ่งเกี่ยวเข้าออกแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทำการแสดงและก็รองรับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่จะมาเบิ่งมาเป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋งให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกำลังขมักเขม้นกำลังตระเตรียมกันอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่า <coughs> ว่าผมเร็วนี่ก็ยังซากว่าคุณหน่อยสตอรี่อยู่ตัวนี้ <laughs> มาหอดจังโมง
มาฮอดแต่บ่ายกว่าเด้
เบ้ ย
มากินก๋วยเตี๋ยวกับลูกชายเต้าเงาะอยู่
โอ้ คนบ่ย้านแดดเนาะ
ย้านตั่วก็นั่งอยู่ร่มเนาะ
<laughs>
เบิ่งมาตากแป๊บเดียวหน้าโอ้ยหนาวลมดีบรรยากาศดีขนาด
หน้าลมหน้าหนาวแม่น
แม่นค่ะบรรยากาศดี
อากาศ ลมแห้ง
กลับแล้วบ่ผู้สาวกลับแล้วติ
กลับแล้วไปส่งแล้วไปส่งกลับบ้านแล้ว
โอ๊ยเป็นโสดมื้อนี้เป็นโสด
<laughs> มาเบิ่งบรรยากาศด้านข้างเวทีนะครับ ที่กำลังเตรียมพื้นที่กันอยู่พี่น้องนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องแถวบ้านเนาะนะครับก็อันเบิ่งที่ล่ะคือคุณแม่เนาะนะครับ เดี๋ยวต้องเว้านำเล่าก่อนนะครับจะเข้าจักน้อยนึงหน่อยนะครับ <coughs> หยุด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 ก่อนหยุดก่อนสิไปใส่แม่สวัสดีครับ
หมายถึงว่า
<laughs> เป็นจังได
สิเมื่อบ้านล่ะนี่บ้าน
<laughs> อ้าว
อยู่ใกล้ๆ
สิโอ้บ้านอยู่ใกล้ๆนี่บ่แม่
นี่บ่นี่ไว้หลังนี่
โอ้บ้านหลังนี้เลยบ่
อยู่หน้าวิหารอาจารย์ต้อมนี่ล่ะ
โอ้อยู่ในวิหาร
จ้า
อันวัดเข้าไปได้อยู่บ่วัดนั่นนะตอนนี้
ยายก็บ่ฮู้เด้จ้า
บ่
อืม
เอายายบ่ค่อยได้เข้าไปวัดบ่
เข้าไปอยู่ก็ใส่บาตรซุมื้อนั่นล่ะใส่บาตร้วัดอาจารย์ต้อมซุมื้อล่ะ
โอ แต่ว่าเมื่อตอนนี้จักสิเข้าไปได้บ่เพราะว่าคนหลาย
เดี๋ยวนี้ยายก็บ่ได้เข้าไป
โอ้เอาเดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งอยู่
คนหลายแต่ว่าเพิ่นวางโตไว้เต็มแล้วแต่ว่าจะเข้าไปได้บ่ได้ยายก็บ่
โอ้ จ้าจ้าเฮ็ดจังไดมาแต่ไสนี่คือได้เอาส่งเอาสาดมานำ
เอามาปูไว้แหมจ้า
เอาปูแล้วบ่
บัวเพิ่นก็ต้องดึงรถขึ้น
โอ้เพิ่นกำลังปรับพื้นที่อยู่
แม่น
เฮาอยู่กับใกล้เฮาอยู่กับพื้นที่เฮาอยู่ใกล้
แม่น
อันคือบ่นอนเบิ่งอยู่บ้านโลดให้มันแล้ว
อยากนอนอยู่แต่ว่ามันบ่คัก
บ่ใส่เฮือนหลังใดนี่
จ้ะ นี่หลังนี่นี่
นี่เลยบ่
จ้าจ้านี่ใกล้ๆหน้าวิหารพอดี
โอ้หน้าวิหารเลยพี่น้องโอ
หน้าวิหารอาจารย์ต้อม้จ้า
เป็นผมก็เอาเก้าอี้ออกมานอนเบิ่งอยู่หน้าบ้านแล้วบ่มา <laughs> มันบ่คัก <laughs> โอ้ย ขนาดอยู่ใกล้ๆยังบ่คักขนาดนั้นนะครับ <laughs> เบิ่งติล่ะคักแล้วคักแล้วพี่น้องร้อยเอ็ดนะครับ นี่เบิ่งติล่ะมาเต็มซาเล้งเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งมาตัวล่ะบ่มาบ่ได้เด้อุ๋งอิ๋ง <laughs> อุ๋งอิ๋งก็มา check sound ก็ประมาณ2 ทุ่ม check sound เด้อรอบแรก ขึ้นห้านช่วงคอนเสิร์ตก็ประมาณ4 ทุ่มครึ่งไปหา5 ทุ่มพุ่นละสอดแจ้งกันแล้วคันบ่ตีกันก่อน <laughs> เออคันบ่ตีกันอันคณะกรรมการบ่เซา บ่ให้เซานี่ก็บ่เซาได้หมอลำเนาะสวัสดีครับแม่มาแต่ไส
จ้า นี่บ้านตรงขามหมู่บ้านตรงขามบ้านตะไคร่ค่ะ
เอ้า เอาข้ามชีไปนี่บ่
แม่น
จ้า
ป๊าดคือ
จ้า มาเบิ่งลาดเลา
อัน
ว่าหมอลำอยู่หม้องใด
เฮือนหลังนั้นบ่แม่นั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น
คันเฮือนหลังนั้นแม่ก็นอนเบิ่งอยู่บ้านโลดแล้วมันเห็นเนี่ยนะ <laughs> เอายังอ้อมทางไหนอ้อมทางใหญ่คือเก่าแม่นบ่
บ้านถนนใหญ่ค่ะสะพานมา
โอ้อ้อมถนนใหญ่
เดี๋ยวเพิ่นเทสะพานขามอยู่
โอ้เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดสะพานข้ามแม่นบ่เออดีคือกันเนาะ
จ้าอาจารย์ตอบประเทศสะพานขาม
ปีหน้านี่แหละ
คันผู้ใดอยากมาวัดมาหยังจั่งสะดวกเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่น
เพราะทางใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่มาวัดก็ลำบาก
ทะลุนี่ล่ะทะลุบ้านตะไคร่นี่ล่ะเส้นนี้ล่ะ
ลิโตนผู้เฒ่าเนาะยามสิมาวัดเนาะต้องอ้อมทางใหญ่
เครื่อง จ้า พระ
อันตรายนำ
อาจารย์ต้อมเพิ่นบอกว่า ปีหน้าก็ได้พนังซี่แบบนี้แหละฟังทั้งนั้น
โอ้เพิ่น
แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดสะพานข้าม
บารมีเพิ่นหลายเนาะ
จ้าเฮ็ดสะพานข้าม
สุดยอดอีหลีพระอาจารย์ต้อมนะครับบ่ทันได้เข้าไปกราบเพิ่นอยู่จักสิเห็นบ่ดอก
ว่าเด้ออกจากปากเพิ่นเด้
บ่
มาไหว้เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟัง
บ่โอ
จ้า
้
ถ้าออกจากปากเพิ่นได้ยินกับหูนี่เชื่ออยู่คันเว้าปากต่อ้ปากนี่บ่อยากเชื่อปานใด
ครับ โอ บารมีหลายลูกศิษย์ทั่วประเทศบ่ต้องย้าน
จ้า จ้า
อันไสยศาสตร์บ่ทันได้มาปูบ่
บ่
มาเบิ่งก่อน
มาเบิ่งลาดเลา
เดี๋ยวอันบ่ได้ยินเสียงรถไถแล้วจั่งเอามาปูเด้อ
ก็เลยว่าเออบ้านอยู่ใกล้บ้านอยู่นี่อยู่ฝั่งนี้ตรงนี้โอ๊ยได้ยินเสียงตุ้มๆสอดแจ้งคักๆเด้อ
ตอนนี้ยังอืดๆๆอยู่ อืม จ้ะ แม่นๆๆจริงๆเราอยู่ท่าน้ำน่ะนะเรานอนเบิ่งมาเลย
ว่า จ้า
ย่านสิว่าสอดแจ้งย่านว่าสิตีกันนั่นดิ
บ่มีดอก
อยากมาอยู่
เพิ่นสิอ้อมสังกะสีอยู่
อยากมาอยู่
ฮะ
อ้อมสังกะสี
เนี่ยบ่
บ่ได้เก็บเงินเด้แต่เห็นว่าสิอ้อมสังกะสี
โอ
กัน้คนมันดื้อ
แม่นจ้ะ
คันมันตีกันมันจั่งเอาอยู่นั่นน่ะ
มัน
แม่แม่แม่
วุ่นวายข้างนอกเขาเนาะ
แม่น
จ้ะ
คันสิฆ่ากันไปฆ่ากันอยู่พู้นทางใหญ่พู้น
ทางใหญ่คนเขามากกะย่าน
<laughs> โอ้พี่น้องเข้ามาหลายแล้วนะครับ นี่มาสังเกตการณ์นะครับ อันเบิ่งทีหลังเอ้ยสองคนก็มานำกัน อันสิมาเบิ่งอยู่บ่มื้อแลงนะลูก จะมาดูไหมเย็นนี้จะมาดูไหม
ไปเนี่ย
บ่ทันรู้เรื่องดอกพี่น้องนะครับ อันนี้คือสิแม่นผู้ใดเลยแม่เพิ่นอยู่ <laughs> เอา <laughs> โอ้พามาเว้ากับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงนะครับ นี่ หลายแล้วเด้นะครับสวัสดีครับอ้าย
ครับผม
มาเบิ่งร้านเหล้าบ่อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
โอ้อันสาวน้อยบ่เคยมาเด้เนาะแถวนี้เนาะ
บ่เคยมา
ทุ่งเขาหลวงบ่เคยมา
ครับที่แรกครับ
เทื่อแรกเลยเนาะเอาม่วนนำกันมาแลงนายเด้อครับนี่นะครับ นี่มาเบิ่งร้านเหล้านะครับ โอ้ย
ที่หาทุ่มมันไปดอกเล็กหน่อย
คักๆ FC โอ้สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับงวดนี้ออกตัวใดอ้าย <laughs> เราบ่บอกเลยว่าออกตัวใด ปกติคนขายเลขสิฮู้ได้ว่าเลขใดดังบ่ดังเพิ่นจะแนะนำลูกค้านะแต่ว่าอ้ายเราบ่บอกเลยนะครับนี่ คุณ กำลังปรับที่ บ่ทันแล้วดีนะครับ เออ
แดงหัวกล้วยเขา
โอ้ย
บ่มีดอกตาเขาบ่ขาดอกขนาดนี้
เขาบ่ฆ่าดอก
คณะนี้เขาบ่
สาวน้อยบ่ฆ่าดอก
ขนาดนี้เขาบ่ขาเออ
แม่น
ขากันดอก
ดื้ออยู่บ่ล่ะเด็กน้อยแถวนี้
บ่ค่ะบ่ดื้อ
เขาสิอ้อมสังกะสีอยู่เด้ผู้ใดดื้อมึงตายคักมื้อแลง
เออ
แม่พอลูก
งานฟรีแต่ว่าอ้อมสังกะสี
เอา
มันสิหนีไปไสเนาะอ้อมสังกะสีไว้เนาะ
ไปถามแน่ว่า
ให้มันแล่นตามเบิ่งสังกะสีน่ะ
บ่เดี๋ยวนี้ตำรวจสารวัตรทหารนี่มาอย่างละ200เดี๋ยวนี้มาแล้วอยู่นี่
โอ้ตะกี้ได้ยิน
แม่นค่ะ
แม่อยู่ไสครับแม่บ้านแม่อยู่นี่เหรอ
แม่นค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินแม่เว้าคำหนึ่งหาดากตำหาตำดาก <laughs> เห็นแต่ยายไล่ดอก <laughs> หาแดกดาก เออของแม่แล้วหาตำดากแล้วว่าเมื่อกี้นี่
กูบ่ฮู้จักนะรถ
อันสิมาเลยบ่นั่นบ่กลับไปบ้านอีกบ่ขน
บ่กลับไปบ้านนี่บ่แล้วว่า
มาปู
มาเลย
มาเลยแล้วบ่นี่ ปาดมาแต่ไสครับเอ้ย
เขา มันก็สิมากิน
บ้านนี้ละ
แต่ว่า
อยู่บ้านนี้ละ
โอ้ขนมาเบิดเลย
แม
มุงหม่อนที่นอนเสื่อ
นค่ะ เออ
ใส่ละกระทะกับหม้อหุงข้าว ผ้าเข้า
บ่เคยเบิ่งที่หมอลำใหญ่บ่ซื่อจ้ะ
บ่เคยเบิ่งบ่สาวน้อยบ่เคยมาเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นี่ล่ะสิเบิ่ง บ่แม่นไปอยู่ไสก็บ่เบิ่ง
บ่ อยบ่ได้เห็นจักเที่ย
ยกเว้นบ้านเจ้าของจั่งสิมาเบิ่งแม่เป็นคน
โอ้
บ่ได้เห็นจักเที่ยนี่ล่ะก็อยากเบิ่ง
จั่งซั้น อยู่ข้างบ้านจั่งซี้ก็บ่ไปจักเที่ยบ้านแม่ลืมก็บ่ไปเบิ่ง
อืม อ๋อ
ยกเว้นบ้านเจ้าของก็เลยมาเบิ่ง
นี่มันบ้านเจ้าของเนาะเอามาม่วนนำกันมาม่วนนำกัน
แม่น
อันแม่เด้เคยเบิ่งแล้วบ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่
บ่เบิ่งจักเที่ยเนาะ
บ่เทื่อแรกอันนั้นก็เทื่อแรกคือกัน
นี่ครั้งแรกนี่ล่ะ แม่น
ว้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงถูกเปิดซิ่งคักพี่น้องเอ้ยแถวๆนี้บ่เคยเบิ่งว่าซั่น
บ่เคยเบิ่ง
บ่เคยได้เบิ่งเนาะ
ใน YouTube เด้
ใน YouTube ก็เบิ่งผ่าน
โอ้เบิ่งผ่านๆบ่
เบิ่งมันผ่านซื่อๆอันนั้น
ๆแม่น
โอ้เบิ่งผ่านๆอันเบิ่งแล้ว
มาบ้านไว้ลืมฝนตกบ่
ฝนตก
แม่นๆๆฝนตกมื้อนั้นเสียดายอยู่
ได้ไปซ้ำ เสียดายแล้วบ่ได้ไป
แม่นครับบ้านไหวหลืมมื้อนั้นครับ
ฝนตกแหม ฝนตกไปบ่ได้
เออเบิ่งติล่ะ
แต่เบิ่งอยู่ใน YouTube เบิ่งดู
อืม
โอ้ยอย่าเฝ้า
คู่มือ
เบิ่งแต่ใน YouTube แม่นบ่ครับ มื้อนี้ล่ะเนาะเปิดซิ่งเลยเบิ่งเทื่อแรกเลยนะครับ
โอ้ใครจะมาถือบ้านอยู่
ครับ
โอ้ยจังซั่นล่ะก็
เบิ่งที่ล่ะ
เจ้าของสถานที่ก็ลงทุนหนักนี่ขนาด
เขาเจ้าว่าเพิ่งเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ปรับที่หน้าเลยเขาเจ้าว่า
เกี่ยวเขาทางไหนน้ำซี่ถ่วมนี่นี่
นี่นะบ่
พี่นี่น้ำหอดปีนี่นี่
เอาแล้วอาน้ำไปใส่เบิดว่าซั่นนี่
มันกระบอก
บ่
ตอนมาถมใหม่ๆยังบ่ทันบกขาดเลยนี่นี่
โอ้
ดินมาถมอีกนี่นี่จ้างดิน
อันเพิ่นบอกผมว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ถมที่เพิ่นว่า
บ่ มันเป็นป่าหญ้าคา
บ่แม่น โอ้มันเป็นป่าหญ้าคา อันน้ำท่วมอยู่
น้ำท่วม
แล้วก็น้ำบกก็เลยที่เอาดินมาถม
แห้งบ่ทัน
นี่ดินถมแม่นบ่พ่อ
บ่ให้กันดินมาแตะพุ่นแล้วแต่เสลภูมิ
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
เบิดน้อยร้อยรถบ่
อันคลิปแรกนั่นอันสื่อสารผิดเด้อเขาเจ้าบอกผมว่าเกี่ยวข้าวออกบ่แม่นนะครับ
อาจารย์ต้อมเพิ่นซื้อดินโคกมาถมนี่นี่
โอ้อาจารย์ต้อมเพิ่นซื้อดิน คักแท้เนาะ
ซื้อดินมาถมนี่นี่
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นคักเนาะ
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกผมคิดว่าเกี่ยวข้าวออกเพราะว่าพี่น้องเฮาบอกว่าเกี่ยวข้าวออกบ่แม่น
มันเป็นหน้า
น้ำท่วมนะครับนี่
บ่เป็นหน้าดอก
แล้วก็ซื้อดินมาถมนะครับ
มันเป็นป่าหญ้าคา
โอ้
ฮอดเสาไฟฟ้าไปมีป่าหญ้าไปเบิด
คัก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  โอ้ เอาพี่น้องเฮาก็หลายหลายคุยกันบ่ทันจบจดดอกพี่น้องนะครับนี่
เพิ่นว่าหมอลำใหญ่เพิ่นเลยมาถมหา
แม่นครับใหญ่อีหลีแล้วครับ พี่น้องมันเป็นดินน้ำท่วมนะครับมันเป็นที่น้ำท่วม นะครับพอน้ำบกอาจารย์ต้อมก็เลยพระอาจารย์ต้อมก็เลยซื้อดินมาถมนะครับพี่น้อง ตอนแรก ทางฝั่งพุ่นผมบอกผมว่าเกี่ยวข้าวออกบ่แม่นนะครับนี่ นะครับ เป็นดินน้ำท่วมนะครับ เอาคลิปนี้นะครับลำลาทิมไทยภาพมามุมบรรยากาศ นะครับพี่น้องเฮ้ามาสังเกตการด้าน หน้าด้านข้างเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงนะครับวัดท่าสะแบงนะครับ อำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ พระอาจารย์ต้อมจัดเต็มนะครับมาแรงนะครับเอาม่วนนำกันเด้ออู้แม่แล้วก็เอาศาสตร์มา
จ้ามานั่งให้มาเป็นกำลังใจให้จ้า
บ่ท่านได้ปูเลย โอ้รอว่าอันย่ำใดแท็กเตอร์สิออกเนาะจะได้ไปปูเนาะ
<laughs> แม่นอยู่ <laughs> มานั่งเป็นกำลังใจให้จ้า
นะ ครับ มานั่งเป็นกำลังใจให้กันหลายอยู่
แม่น
ซอยบ่ดี
บ่อยากให้เพิ่นมีติดอุปสรรคอีหยังจังซี่นะ
<laughs> จ้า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  เป็นไงเงาะน้อยเบิดละหัวเงาะเจ้าเอ้ย หัวมีแต่ขี้ฝุ่นนะ อ่ะ พอกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับบรรยากาศ แบบดิบๆเลยนะครับหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงนะครับ ข้างวัดท่าสะแบงนะครับอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดมาม่วนนำกันเด้อ